ครับ รีวิว <coughs> MPPT SUOER นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 12 โวลต์ 50 แอมป์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น charger 30 แอมป์นะครับ ก็ใช้กันเต็ม max เลยนะครับ แผง mono half cell 450 วัตต์ 1 แผงนะครับ ลงแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 โวลต์ MPPT ก็ boost กระแสไปเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบเกือบ 30 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดช่วงแดดแรงๆ PV มาเต็ม 450 วัตต์ก็จะไปประมาณ 30 แอมป์กว่าๆนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ แต่อันนี้ก็แนะนำให้ติดตั้งพัดลมระบายความร้อนซ้อนข้างหลังตัวเครื่องชาร์จเพิ่มนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องไม่ร้อนเกินไปนะครับ นี่นะครับ 37 องศาสบายๆเลย ก็การตั้งค่าชาร์จลิเธียมฟอสเฟต 12 โวลต์นะครับ แนะนำนะครับ ให้ตั้งแรงดันชาร์จแค่ 14 โวลต์นะครับ ผมลองมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าตั้ง 14.1 โวลต์ก็จะไหลนะครับ ยังไงก็ตั้งได้ไม่เกิน 14.0 โวลต์นะครับ ถ้าเกินนี้โวลต์ไหลนะครับ ส่วนต่ำตัดผมตั้ง 11.5 นะครับ กลับมาชาร์จที่ 13.5 นี่ครับก็ ลงให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าแผง mono half cell ลงแบต 12 โวลต์ แผง 450 วัตต์ใช้กับ MPPT ตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์ผมใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ ลูโป 1,200 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ก็ใช้ตู้เย็นกับเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ก็จะดึงโหลดประมาณ 200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์นิดๆนะครับ 200 วัตต์ 240 วัตต์ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ แดดกำลังมา เรามาดูกระแสนะครับ นี่นะครับ แดดถูกแล้ว แผงที่ใช้จะเป็น แผงบูเทคนะครับ mono half cell 450 วัตต์ 1 แผง ผมใช้เป็นสาย VCT นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สายไม่ร้อนนะครับ แต่ว่า ผมจะต่อแบบนี้นะครับ สาย VCT ก็คือ ผมจะเอา <coughs> สายสีน้ำเงินกับสายสีน้ำตาลทั้ง L ทั้ง N นะครับ รวมหัวเป็นสายขั้วเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้ ทนกระแสได้ดีกว่าการแยก LN เป็นบวกลบนะครับ ผมเอา LN เป็นขั้วเดียวกันเลยขั้วลบก็ลบไปเลยบวกก็บวกไปเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นสาย VCT 2x1 SQMM นะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะพอดีกับหัว MC4 เลยนะครับ ก็จะกันน้ำได้ดีนะครับ ถ้ามันล็อกแน่นล็อกแน่นแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับ 400 กว่าวัตต์นะครับ นี่นะครับ มาเต็มๆนะครับ 30 แอมป์ ก็ ถ้า บางช่วงที่แดด มาแรงกว่านี้ก็มันจะขึ้นไป 450 วัตต์ ก็มันเกิน 30 แอมป์ไปนะครับ ประมาณ 32 แอมป์ แต่ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าแนะนำให้ติดพัดลมเพิ่มนะครับ โอเคครับ